สิบบาท เดี๋ยวต้องมีการสัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ย ตรงนี้มันมีตีตลาดนะ
ไม่ก็ปกติไม่มีอะไร
เราไปสัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ยพวกนี้ถ้าเป็นของดีๆนะตีตลาดเข้าจริงๆนะว่าระบบการทำงานมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ครับ
ดีไหมอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆมันแรงมากเลยนะเนี่ยพระเท สุดยอดเลยไม่ไม่ต่างกับเตานั้นเลยนะทีเนี้ย
แน่เห็นไหม
สุดยอดเลยเนี่ยโอ้โหถ้าตุ้ยไม่มานี่พี่ไม่ได้อย่างนี้เลยเนี่ย พักก่อน
<laughs> ครับผมถึงบอกไงให้พี่ลองรีดก่อนลองรีดก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะนี่มาให้ ใจเย็นๆ
ลองแล้วดีแล้ว
เพราะว่าอันนั้นของเขามันมาตรฐานนะพี่
อืม กินน้ำ ดีเลยเมื่อก่อนไม่ถนัดด้านข้างนี้ก็ไม่ถนัดละ
มันต้องเปลี่ยนแปลงกันบ้างล่ะพี่
นะมันจะเอาโบราณอย่างนั้นแหละเนาะ
อืม
นี่นะน้องต่อ
ก็คือมันก็เปรียบเสมือนรถเก่าอ่ะพี่จะขับรถเก่าพี่ก็บอกอยากได้แบบนี้รถเก่ามันไม่มีแล้วเขาไม่ผลิตมาแล้วรถอ่ะ
เราก็หัดลองใหม่ดูซะบ้าง
เออเขาก็ต้องรุ่นใหม่มารุ่นใหม่ก็จะดีขึ้นแข็งแรงขึ้น ไม่มีป้ายชื่อร้านนะเนี่ยถ้ามีป้ายชื่อร้านนี่ยิ่งจะดีนะ
ไม่มี
เออ เขาบอกว่าร้านเก่าร้านร้านร้านเก่าร้านแก่
ร้านเก่าแก่
ร้านเก่าแก่
ไม่มีชื่อร้าน